เอาหนึ่งสองสามก่อน มันจะมีหลักสังเกตสำหรับข้อข้อหนึ่งสองสามนะข้อสี่ก็มีหลักสังเกตแต่แต่ตัวเลขมันจะเยอะนะเอาที่เข้าใจง่ายๆก่อนนะ คือถ้าเราทำตามวิธีที่ครูให้ไปเนี่ย เราต้องทำยังไงเออสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ถ้ามันขีดสองขีดมันค่าสมบูรณ์นะนะมันคือ determinant ถ้าเป็น determinant สามคูณสาม เราจะต้องเพิ่มหลัก หลักอีกสองหลักก็คือสองหลักแรกเอาสามศูนย์หก แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ด นะเพิ่มเสร็จปุ๊บก็ คูณทะแยงลง ได้เท่าไหร่ตามนั้นเลยอ่ะมันก็คือศูนย์ อันนี้ก็คือศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์ แล้วถ้าคูณทะแยงขึ้นน่ะ มันมีศูนย์อยู่ ตลอดเลยเนี่ยฉะนั้นไอเนี้ยมันก็เลยง่าย เนี่ย พอไม่มีไม่มีตัวเลขอะไรเลยมารวมกันคำตอบก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นศูนย์ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูนิดนึงนะ เราเห็นอะไรที่มันชัดๆเลย นี่เราเห็นตัวนี้ ทั้งนั้นน่ะสมบัติของ determinant สำหรับสามคูณสามนะ หรือสองคูณสองก็ได้แหละ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นศูนย์ อยู่หนึ่งแถวคือแถวที่สองหรือถ้าจะเป็นลักษณะศูนย์อยู่หนึ่งหลักสมมติอย่างนี้ สามสี่ลบห้าแล้วก็ศูนย์อยู่หนึ่งหลักแบบเนี้ย หกเจ็ดลบสิบเนี่ย ถ้ามันมีศูนย์อยู่หนึ่งแถวหรือศูนย์อยู่หนึ่งหลักไม่ต้องคิดอะไรมากเลยบอกเลย determinant ของไอ้เนี่ยมันเป็นศูนย์ นะ อ่ะ ทีนี้ไอ้ข้อสองกับข้อสามเนี่ยคำตอบมันก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะ determinant เป็นศูนย์เนี่ยแต่ มันไม่มีแถวหรือหลักไหนเป็นศูนย์หมดทุกตัวมันก็จะมี วิธีสังเกตอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรารู้วิธีสังเกตเนี่ยไอ้ตัวการหา determinant เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นในบางข้อ ถ้าเราคิดตรงๆนะ determinant สามคูณสามเนี่ยบอกแล้วต้องเพิ่มสองหลักเอาสองหลักแรกมาเพิ่มซะ สามหกสาม แล้วก็สองลบแปดสอง แล้วก็วิธีมาตรฐานคือก็คูณเฉียงลงมานั่นแหละ แต่ถ้าคูณเฉียงลงมาเท่าไหร่ตามนั้นเลยได้เป็น บวกนะยี่สิบสี่ อันนี้ ได้เป็น หกสิบ อันนี้ได้เป็น ลบสิบสองอ่ะ แต่พอคูณเฉียงขึ้นเนี่ยให้กับเครื่องหมายเขา อันนี้จะเป็นบวก บวกยี่สิบสี่กับเป็นลบยี่สิบสี่ อันนี้ได้ ได้หกสิบก็กลับเป็นลบหกสิบ อันนี้เป็น ลบสิบสองก็บวกสิบสองแบบนี้ แล้วทั้งสองซีกก็เอามารวมกันซะซึ่งพอรวมกันเสร็จปุ๊บอ้าวลบยี่สิบสี่ กับบวกยี่สิบสี่อ้าวหายสิ ลบหกสิบบวกหกสิบอันนี้ก็หาย นี่สิบสองกับลบสองอันนี้ก็หายปรากฏคำตอบก็เป็นศูนย์อันนี้คือวิธีคิดตรงๆเราถูกป่ะ แต่ทีนี้ ข้อเนี้ยมันก็มีหลักสังเกตอยู่ คือ ให้สังเกตนี่ สังเกตอะไร อ้าว แถวหนึ่งกับแถวสามหน้าตาเดียวกันเป๊ะเลย นะ เมื่อมี สองแถวที่มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆอย่างเงี้ย ก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวหา determinant เป็นศูนย์แน่ ไม่ว่าเป็นสองแถวหรือจะเป็นสองหลักนะอย่างเช่นเอาเงี้ยหนึ่งสองสามมีหนึ่งสองสามแล้วนี่จะเป็น ลบสองแล้วก็หนึ่งศูนย์สมมติอย่างนี้ในหาหา determinant เนี่ย พอเห็นชัดๆอ่ะนี่สองหลักเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ต้องไปนั่งคูณทะแยงเฉียงเลยบอกเลย determinant มันเป็นศูนย์ อ่ะ ข้อหนึ่งเมื่อมีศูนย์แบบหนึ่งแถวหรือหนึ่งหลัก บอกเลย determinant เป็นศูนย์ข้อสองหลักที่สองก็คือถ้าเราเจอสองแถวหรือสองหลักที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะไม่ต้องคิด determinant ตอบได้เลยเป็นศูนย์ ส่วนข้อสามจะใกล้เคียงกันกับข้อสอง แต่เรายืนยันก่อน โดยการ คิดตรงๆก่อน คิดตรงๆก็ต้องเพิ่มขึ้นสองหลัก เอาสองหลักแรกมาเพิ่มก็ให้เขา หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็คูณทะแยง เฉียงลง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ได้ลบ สามสิบ เฉียงลงได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยไม่ต้องกลับเครื่องหมายเขา อันนี้ก็ได้เป็นบวกนะ หกหกสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดสองสิบสี่ สิบหกอ่ะร้อยหกแปด แล้วก็คูณทะแยงขึ้นคูณทะแยงขึ้นให้ระวังนิดนึง เราจะต้องกลับเครื่องหมายเขากลับเครื่องหมายก่อนเลยก็ได้คำตอบต้องเป็นลบเรากลับเป็นบวกแล้วค่อยคูณกันหกห้าสามสี่ อ่าอันนี้คูณกันเป็นบวกเครื่องหมายเราต้องได้เป็นลบนะ เจ็ด สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ได้ร้อยหกแปด อันนี้คูณกันคูณกันเองจริงๆอ่ะได้บวกได้บวกก็ต้องเอาหมายก่อนเป็นลบแล้วก็เอาตัวเลขคูณกันก็กลายเป็นสิบสองแล้วก็มารวมกันพอรวมกันเสร็จปุ๊บอ้าวเห็นเป็นคู่ๆเลยรวมกันเสร็จปุ๊บอันนี้หาย คู่นี้ก็หาย คู่นี้ก็หาย determinant เป็นศูนย์ อันนี้ยืนยันโดยการคิดเลขกันเห็นเห็นนะแต่ทีนี้ ให้สังเกตตรงนี้ ถามว่าสังเกตตรงไหน เมื่อกี้มันเห็นชัดๆว่าโอ้สูงหมดเลยหนึ่งแถวโอ้สองแถวนี้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเออ เอ้าทีนี้จะถามเลยเฮ้ย ดูแถวไหนหรือดูดูหลักไหน มีใครสังเกตไหม เอาถ้าสมมติสมมติครูครูวงให้นะ แล้วให้หาความสัมพันธ์นิดนึงนะ สมมติครูวงอย่างเงี้ย ดูแล้วมีความสัมพันธ์อะไรไหมไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเวลาวงไว้คือดูตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะ สองกับลบสี่ หนึ่งกับห้า ลบหกกับสิบสอง เกือบจะมีความสัมพันธ์กัน นะ ไอ้ไอ้คู่เนี้ยคู่เนี้ยสองกับสี่เนี่ยมันเป็นสองเท่ากันอยู่เป็นครึ่งหนึ่งกันได้นะอันนี้ก็เป็นสองเท่ากันอยู่เป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยแต่นี้ไม่เกี่ยวคู่นี้ก็ไม่น่าจะใช่อะไร อ่าถ้าเป็นอันนี้
แนวตั้งเหรอ สองสี่หนึ่งกับลบหกสิบสองลบสาม
อ่าแนวตั้ง ได้มันเป็นเรื่องของการสังเกตไง สมบัติอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสังเกตถ้าใครสังเกตเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเร็วนั่นเอง ถามว่ามันสัมพันธ์กันยังไง เอาไอ้เจ้าเนี่ย มาคูณด้วย ลบสาม ถูกไหม ใช่ อย่างข้อสองเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลย ตอบได้เลย determinant เป็นศูนย์หรือ หลักที่หนึ่ง คูณลบสามกลายเป็นหลักที่สามถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ย determinant ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เอาหรือตัวอย่าง เอาเป็นเอาเอาเป็นสองหนึ่งหกเนี่ยเอาสองหนึ่งลบหกเนี่ย แล้วก็ลบสี่ห้าสิบสองอันนี้เหมือนเหมือนโจทย์ข้อสามนะแต่ครูเปลี่ยนแถวที่สามเป็นเลขนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองมันเป็นไงกันเขาเอาแถวที่หนึ่ง คูณด้วยสอง แล้วกลายเป็นแถวที่สามถ้าเกิดลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยเออ determinant ของนี้เนี่ยก็เป็นศูนย์เหมือนกัน คือถ้าสังเกตเห็นมันก็เร็วแต่ถามว่าบางบางอันมันคือมันไม่เห็นน่ะมันไม่เห็นก็คิดตรงๆไปอาจจะเร็วกว่านะ อ่ะอันนี้ก็คือการหา determinant ตรงๆมีเมตริกหนึ่งตัวแล้วก็หาว่า determinant คืออะไร อ่ะ